ตอนนี้เรามาอยู่ในมัสยิดกระจกนะฮะริมน้ำของ Trengganu นะครับ แล้วก็มาเห็น ไอเดียนะครับ การดะวะห์อิสลามก็คือการ เผยแผ่ศาสนาอิสลามเนี่ย ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยือน ซึ่งเขาก็จะมี แผ่นพับนะเนี่ย เกือบทุกภาษาเลย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ เนี่ย ว่าอิสลามคืออะไร พระเจ้าคืออะไรนะ เกิดมาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย เป็นการ ดะวะห์นะครับ แจกฟรีนะครับสำหรับคนต่างมุสลิมที่จะหยิบไปเนี่ย มีแบบ ภาษาไทยก็มีอ่าเนี่ย เนี่ย อ่าแสดงว่าคนไทยก็มาเที่ยวนะครับ ก็คือนอกจากเขา ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนี่ย มัสยิดเนี่ย เขาก็ยัง ทำเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ให้รู้จักอิสลาม ว่าอิสลามคืออะไร ชีวิตคืออะไร อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยก็เป็นการเผยแผ่ศาสนาอิสลาม ไปในตัวนะฮะ ก็คือเยอะเนี่ย จุดหนึ่งอันนี้จุดหนึ่งนะฮะ เอาเป็นไอเดียได้นะครับสำหรับ มัสยิดบ้านเราฮะ เอาไปใช้ได้ อ่า แล้วก็ก็จะมีแบบ กุรอานด้วยนะครับ อ่า กุรอาน ภาษารัสเซีย ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ นี่เนี่ย เกือบ หลายๆภาษาทั่วโลกนะ เข้ามาวางไว้ ให้คนได้เปิดอ่านกันนะครับ เนี่ย จีน Japanese เนี่ย อ่า ปะนะ Korean ทมิฬ ทมิฬก็คือน่าจะเป็นสายอินเดียหรือเปล่า ไทย เวียดนาม ฟอรีอะไรกันรู้ ตากาล็อก อืม ภาษาตากาล็อกก็คือฟิลิปปินส์ เนี่ย ก็มีหลายๆภาษานะ หลักๆก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนะครับ อินเดีย เขาก็จะดูว่า หลักๆนะ นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย เป็น คนกลุ่มไหนนะฮะ เนี่ย ดีนะครับ แบบนี้ เป็นการแบบ ให้ คนอื่นได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับอิสลามไปในตัว นอกจากมาเที่ยวแล้ว ก็ยังได้เรียนรู้กลับไป นี่ก็เป็นนิทรรศการเลยนะครับเนี่ย ใน มัสยิดนะครับ สามารถที่จะอ่านเรียนรู้ได้นะครับ เนี่ย แล้วก็มี ที่ถ่ายแต่งงานด้วยรู้สึก <laughs> น่าจะใช่นะ เนี่ย เพราะว่าที่ตรงนี้จะมีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย